เนี่ย
ล้ำขนาด
ล้ำ ล้ำแต่แตะ
ล้ำแต่แต่
โอ้ โหเนี่ยไปเลย
เป็ดบ่แม่นเนื้อเป็ด
เนื้อเป็ดครับ สวัสดีครับพ้อกันอีกคือเก่าครับกับบ่าวปุ๊วิถีอีสานในต่างแดน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาลาบเป็ดครับมื้อนี้ ลาบเป็ดสูตรบ่าวปุ๊เอง ลาบเป็ดสูตร 5ครับ นี่ครับตัวเป็ด เป็ด2 โลครับ ตัวใหญ่ ก็คันแม่น เป็นเงินไทยก็ บ้านเฮาก็ประมาณตัวละ400กว่าบาทครับ2 โล 2ครับพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับผู้ช่วยเชฟ
มาแล้วครับมาแล้ว
บ่าวเจมส์เชฟเจมส์ <laughs> เชฟเจมส์ครับ เชฟเจมส์มาฝากเป็ดครับมัน นี่ครับ หม้อต้มหนังพี่น้อง เป็ดมันบ่มีเครื่องในครับได้แต่หนัง อันนี้ดูกนี่ไว้ต้มครับนี่
ต้นน้ำ
ต้มสดน้ำ บ่าวเจมส์ว่า ใส่ สมุนไพรนะครับ ยอดมอนครับยอดมอน ครับผมนี่ครับที่มาของสูตรหา เครื่อง มีข่า ใบมะกรูด กระเทียมหา มันอย่างละหาครับ
ตะไคร้กะหา
ครับไปเฮ็ดให้เพิ่นกินมานี่เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยตั้งชื่อให้ ครับ คนอยู่บ้านเลยตั้งชื่อให้ว่าสูตรหา
อืม
อันนี้
ที่มาของสูตรหา
ครับเอามาตำรวมกันครับมานี่ เอาตำรวมกัน
ตำม่วนบ่จ้าหรือตำหยาบ
ค่ะ ต้อง หยาบๆครับ โคกกับตำยากอย่างน้อยครับโคกเกาหลี โคกนี่นะครับผมบ่แม่นกระโทนนี่จะเข้าใจผิดนะครับ
โอ้
ต้องเล่นเด็กน้อย
ตำเครื่องตัวนี้แล้วก็เอาไปล้วนใส่กับเนื้อเป็ดครับ เพื่อให้มันหอม
แหลกง่ายบ่เนาะครกเพิ่นก็ได้
โคกพลาสติกครับ มาแรกๆว่าแม่นนั่นกระโทน มาเห็นมาแรก โคกเกาหลีซั่น
ใครอยู่ได้สากบ่สากบ่แม่นสากพลาสติกอะ
สากไม้ครับสากไม้ครับมาจากไทยครับนี่
อ๋อ
ครับได้ทีครับ
ได้ที่
ประมาณนี้
ตำหยาบตำหยาบ
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปขว ใส่กับเนื้อที่เขา
เตรียมไว้โอเค
สับไว้ ครับ
อ้าวหม้อต้มบ่นี่โอ้ เตรียมหม้อต้มแล้วไปเบิ่งพ่อครัว มื้อนี้
นี่ครับ
เพิ่นสิลาบเป็ดสู่เรากิน
ใส่น้ำมันน้อยนึงครับ
กรรมวิธี
ใส่น้ำมันน้อยนึง เครื่องที่เขาตำไว้
จ้ะ
คั่วให้หอม คั่วหอม ห่อนพี่น้อง เนื้อไปเลย
เป็ดบ่แม่นเนื้อเป็ด
เนื้อเป็ดครับ
คั่วใส่กันบ่ปรุงเครื่องหยังบ่
หอมครับหอม
ใส่หยังบ่ตอนคั่วใส่แต่เครื่องตำบ่
บ่ใส่ครับบ่ใส่ใส่แต่ไอ้ที่ตำไว้ ใส่แต่สูตรหาละ
ลาบเป็ดสูตร 5จดลิขสิทธิ์ไปจากอันสูตร 5เนี่ย
บ่ครับบ่มีลิขสิทธิ์
โอ้
เผยแพร่ได้ ผู้ใดที่เอาไปทดลองเฮ็ดเบิ่งก็ บ่ว่ากันครับ หอมครับผม
หอมคนในคน
เฮ็ด YouTube
อันพี่น้องทั้งบ้านได้กินบ่เนาะความหอมส่ำใด <laughs> ข้างล่างก็ซอย หนังมันที่เราเตรียมไว้ หิวข้าวเลยพี่น้องหิวข้าวหลาย ถือกลิ่นหอม
หอมไปเลยครับหอมไม่เลย หอมไปหาบ้านหมดแล้ว
ห่วย ว่า เกาหลีก็ที่หอมบ้านเดียวแล้วเพราะว่ามีหลังเดียวบนเขาลูกนี้
ลืมครับลืมพี่น้องอีกอย่างหนึ่ง หมอปลาแดกครับ นี่ครับ หมอที่เขาต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องใน
เป็นหมอปลาแดกเขาเอาน้ำนี่มาใส่ จักหน่อย ให้มันหอม เรียบร้อยครับผม ปรุงเลยป่ะ
บัดนี้ถึงเวลาปรุงเครื่องแล้ว
ปรุงเครื่องนะครับ อันนี้หนัง ใส่ลงไปเลย น้ำปลาครับ
น้ำปลาทิพรสนะ
ตามมักครับตามมัก ผงชูรสครับ
ใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> ใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายผมลวง
เล็กน้อย ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว import มาได้นี่ ขึ้นเคียงมา
ข้าวคั่วมาจากไทย
จากไทย
พริกป่นครับ ตามมักเกลือครับ
พริกป่นกับ import จ้ะ import
บักนาวครับ
มะนาวเลมอน
เป็น
เกาหลี
มะนาวเกาหลีครับเป็นเลมอนไข่เลมอนกินหอม
อันสีเขียวก็มีอยู่แต่ว่าสีเขียวมันแพง
น้ำไหล
สีเหลืองก็พอแก้ขัดได้อยู่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ยหอมหิวข้าวเด้เนาะ
นี่แหละครับ วิถีชีวิต
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ได้กินข้าว
ต่างบ้านต่างเมือง
แซ่บๆ
นั่นนู้นต้องกินบ้านเขานะครับ เบิ่งครับเป็ดตัวหนึ่ง ยังอยู่ในหม้อต้มอีกบ่แม่นน้อยครับ เป็ดตัวละ400
<laughs> อยู่บ้านคือสิบ่กล้าซื้อกินดอก <laughs>
หอมนะครับหอม เอาผักไทยครับปะเนี่ย
เป็นอันเสร็จแม่นบ่จ้ะ ใส่ผักอ่ะ
พร้อมเสิร์ฟครับ บ่ต้องซิมครับสูตรนี้
โอ้
บ่ต้องซิม
ได้เลย สูตร
สูตรหาครับสูตรหา
สูตรหา
สูตรบ่าวปุ๊เองเลย
อ๋อ
เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดไปเฮ็ดมามันแซ่บครับก็เลย
บ่ได้
ตั้งสูตร เรียบร้อย ตักเสิร์ฟครับ มีอันคันแม่นอยู่บ้านเราก็สิ ทอดยอดบักมี่ใส่จักหน่อยครับ แซ่บ
ทอดใบบักมี่
ใบบักมี่ยอดมันครับยอดอ่อนๆ เรียบร้อยครับผม
เอา
เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ป้าเกมซิมให้เบิ่งครับแซ่บบ่แซ่บ ลองเบิ่งครับ เบิ่งครับ
ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด
สูตรหา ไปไหนไปไหน ไปไหน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บโอ้
เบิดเท่านั้น
แซ่บก่อนเถอะเตี้ย
เลือกขนาด
สุดยอดหอมครับสูตรนี้ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งกะ ทดลองเลยครับ บ่ห่วงสูตร
แรกครับแค่แรกเล็กจิ้มสูตรหา ขอทาน
เอาเกมมาเทื่อแรก บ่เคยกินลาบเป็ดแบบนี้อยู่ไหนมาก่อนบ่
บ่เคยเห็น
บ่เคยกิน
ที่นี่ทีเดียว
ที่นี่ทีเดียว อย่างน้อยครับพี่น้อง กินน้ำชาครับน้ำชาเกาหลี
ชาเขียว
ชาใส
ชาเขียวเพราะว่าฟันเขียว
ตัวเมาครับกินเมา
น้องเป็นยัง
ต้มก็มีครับ ต้มเป็ดใส่สมุนไพรครับ ยอดม้อนเกาหลีครับ แซ่บ
ให้หาปลาบ่พอ ไม้ตียุงไปไหน
เอ้า เชิญครับเชิญ
มาแล้ว
มาครับมาครับ
เป็นไง
ทีมงานมาแล้วครับ ชิมลาบเป็ดอีกแล้วสูตรหาครับอันนี้เพิ่นมาจากเมืองเหนือครับ คน บ้านเมืองแปรครับเอา ลงลาบเป็ดสูตรหาบ้างครับลาบเป็ดชัยภูมิมึงดู เนี่ย
ล้ำขนาด
ล้ำ
นี
ล้ำแต่แต่
่
ล้ำแต่
โอ้โห
คือล่ำ
โอ้ยโมเมนล้ำ ทำ
มันห้ำแล้ว
ว่าเป็นหำ
แต่ทีนี้ครับ
เนี่ย ได้อุปกรณ์ได้ โอ้ ได้แก้วน้ำชาไปจ้ะ
นะครับได้ครับ
ได้แล้วดิเอา
เตรียมมาเรียบร้อยครับ
แจกมืออย่างไรครับ
ครับ
น้อง น้ำชา
จวดครับจวด
อันนี้สุดยอดด้วยกันอันนี้
ตะไคร้
ที่ฮอดบ้านเลยครับ เดี๋ยว นี่แหละครับวิถีชีวิต
กินหอดบ้านเด้อ
เลิกงานมากอะ <laughs> เฮ็ดน้ำอยู่น้ำกินกินน้ำกัน เฮ็ดอาหารบ้านเขากินแล้วเนาะ
เนี่ย
แต่ละมื้อก็ได้เป็นงาน
ไปอ่านแต่ละมือ
การนั่นนี่การนี่
กลับบ้านก็สบายแล้ว
สบายนะบ้านแบบไหน
ไปนอนอยู่นอนกิน เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยสบายไปนอน
เป็นอัมพาต
นอนอยู่ เอามาพาดกิน
แต่ละคนราคาใช่ไหม
งานหนักครับพี่น้อง โอ้กระหล่ำใหญ่ยังไม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่
ไง
ไปลักเพิ่นมาครับลักมาข้างสวน
ก็น่าครับ
เพิ่นเก็บบ่เบิดครับเพิ่นเก็บบ่เบิด มันบ่งาม เดือนนึงกินตัวนึงเป็ดอะ กินดูบ่ได้พี่น้องตัวละ400กว่าเก็บ500ครับ แซ่บแซ่บ
โอเค
เนี่ยไปมอนทอดเลย
ขาดผักคัน นี่ยอดบักมี่ครับ ยอดขนุน
ทอดกรอบ
แม่นครับทอดกรอบๆสุดยอด
นะ รับไปกินนี่กัน จะมีลูกโดดรอจักหน่อย
เอาไปเฮ็ดให้ พี่น้องทางเหนือกินเบิ่งเด้อ
ครับครับ
สูตรห้า
สูตรหาเอา
จุดนี้บอลิขสิทธิ์บ่ครับนี่
มันเป็นยังไงคือตรงนี้
บ่ครับบ่มีลิขสิทธิ์
ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์บ่ครับ
ให้เครดิตก็พอ <laughs> เอาครับน้ำชาน้ำชา กินน้ำชายังไง เป็นได้อย่างไรเนาะ
อาหารฝรั่ง
โอ้ อาหารฝรั่งครับ
เนี่ยอาหารฝรั่งกันเนาะ
ลูก ผสม
เนี่ยฝรั่งเห็น
อิหยัง ไข่หยัง <laughs> มันไข่งูใช่ไหม
แต่เขาบ้านเอิ้นไข่แลนด์
แม่นอยู่ ซิมครับซิมต้มซิมต้มพี่น้อง สมุนไพรนะ โอ้ยบ่อยากเป็นใบหม่อน ใบหม่อนปลาได้นี่
แท้ได้ของปลาได้เนี่ย
ของแท้ของแท้
ของแท้
ของแท้ได้เนี่ย
ใบหม่อนปลาครับ ปลอดสารพิษ 100% ครับ
ได้หมอนบ้านนะ
ธรรมชาติสร้าง
น้ำนี่ว่าบ่พอมันบ่
รอ ก็ได้ของพอแล้ว
น้ำแห้งขอรอ
ก็ถึงเป็ดใต้น้ำใช่ไหม
เออ
เนาะ
ยังวะ
เดี๋ยวลองอ่ะเคยกินไก่ใต้น้ำนะ
แซ่บแซ่บกันแซ่บกันเป็ดใต้น้ำดิ
ไม่เคยกินเลยเป็ดใต้น้ำ
บ่
ครับ
คลิปหน้าคลิปหน้าครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
มาครับ
เสนอมาแล้วครับคลิปหน้า
จัดมาครับ
เป็ดใต้น้ำท่าน นุ่มเมืองแต่เสนอมาแล้ว เดี๋ยวจัด เป็ดใต้น้ำ
ครับผม
ครับ เป็ดใต้น้ำสูตรหา
อืม
สุดห้าเครื่องเลยเหรอ
หาเครื่องเอา หาเครื่องก็ได้
หานี่แล้ว
สูตรหาไม่เราเอาหาเครื่อง
ต่อยอด
ต่อยอดไงต่อยอดสาขาเครื่องนึง
อืม
ครับผม เดี๋ยวเอา ใส่จานหน่อยมาแบ่งมา ตักเลยก็ได้
ชิมไปแล้วมัน
แบ่งอะไร
ใส่ลาบ
โอ้ตักเลย แต่เรา
เป็นไงมื้อนี้กัน เหตุงานเป็นไงครับ
ฮ้อนครับ
ฮ้อน
ตอนน้องพริกอ่ะ
พี่
ฮ้อนครับช่วงนี้ฮ้อนฮ้อนแฮง
ตอนแรกฝนตกกันฝนตกแล้วฮ้อน
ฝนตก
แต่ที่ตกมันนั่นรถขึ้นแรง
พายุเข้าครับช่วงนี้ พายุเข้าเป็นอาทิตย์ แต่ดีบ่มาฮอดเขตเฮาเนาะ
มาอยู่แต่น้อยไปครับ
เกือบหางมันเกือบหาง
แต่แบบบ่รุนแรงคือจั่ง
หาวัน
บ่รุนแรงคือจัง
เป็นข่าวเขาเจ้าออก
แถวภาคกลาง
แม่น
เดี๋ยวรถแต่เยอะนะ
ภาคกลางโอ้ ลมพัดรถ สิบล้อคว่ำเลยนะ
นี่เราบอกหมายที่รอ
เออ
ความ แค่กันเล่นมาได้เลย
ปุ๊
ข้างไหนเล่นมาได้เลยสิรอเนี่ยไม่ส่งเองนะ
เจ็บเจ็บ เล็กไปหน่อย
แต่ผมว่าเดือนหน้าได้ค่อยเปิดแล้ว จงไว้ให้เปิดแน่
กินไหมบอกสิ
ก็บน ก็เดินติด
ทุเรียนมะนาวด้วยผักกาดมันกลำ <laughs> นี่ลิ
เออถ้าราคาถูก
มันหลาย
หลาย
ครับผมยังในคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าพอกันไหมครับ
น่า
เมนูต่อไปครับเมนูต่อไป
เป็นเสนอมาแล้วครับว่า
เป็ดใต้น้ำครับ
เป็ดใต้น้ำครับเป็ดใต้น้ำ
สูตร5 ดาวครึ่งครับ
เราคือ
สูตรหาครึ่ง <laughs> สูตรหาครึ่ง ครับผม ยังไงเบื้องแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำด้วยครับ สวัสดีครับ
ไปครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัั
บ
บ